เด็กๆควรถูกสอนให้รู้จักใช้เงินอย่างถูกต้อง โอเคก็นี่เป็นสิ่งที่ สำคัญเพราะ ก่อนเรามีความบาปในโลกนี้ เราเป็นผู้อารักขาของพระเจ้า พระเจ้าทรงมอบอำนาจแก่มนุษย์ที่จะดูแล ทรัพย์สมบัติของพระองค์ ซึ่งเป็นโลกนี้ และพูดถึง หน้าที่ของเราเป็นเหมือนเป็นผู้อารักขาเป็นผู้ดูแล ของพระเจ้า สำหรับเราก็เราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์สอนว่าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะเป็นซื่อสัตย์ในสิ่งใหญ่ไม่ได้ โอเคก็ เมื่อเราคิดถึงหน้าที่ของคนคริสเตียนก็บางครั้งเราคิดถึงสิ่งใหญ่และเราคิดว่าโอเคเราจะอยู่ซื่อสัตย์ในเรื่องนี้แต่เราต้องสอน เราต้องเริ่มต้นกับสิ่งเล็กน้อยเพื่อเราจะอยู่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยก็เรากำลังเตรียมตัวที่ จะทำสิ่งใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่า โอเคก็ เด็กๆควรถูกสอนให้รู้จักใช้เงินอย่างถูกต้อง และนี่จะเริ่มต้นกับเมื่อลูกอายุประมาณ สำหรับเราประมาณ5 ขวบเมื่อเราให้เขามีหน้าที่ในบ้านประจำเด็กๆอาจจะเป็นแค่ ทุกตอนเช้าเขาจะไป จัดรองเท้าเป็นระเบียบ ที่ ชั้นวางรองเท้าก็จะให้เด็กๆไปทำแต่บางครั้งก็ มันทุกระเบียบแล้วและเราจะทำอะไรเพื่อลูกจะมีงานทำ เพื่อจะช่วยลูกจะเรียนรู้จะทำหน้าที่ของเขาโอเคก็แต่ และเมื่อเขาทำอย่างนั้นก็เราจะมีเงินให้ อาจจะเป็นแค่ไม่กี่บาทแต่เพื่อเขาจะเรียนรู้ว่าเขาเมื่อเขาไปทำงานก็เขามีรายได้และเราจะสอนเขาเรื่องการถวายเงินและ ครึ่งหนึ่ง ของเขาก็เขาจะใช้เพื่อจะ ครึ่งหนึ่งก็เขาจะเก็บไว้ เก็บเงินไว้เพื่อ จะใช้ในอนาคต และ 40% ก็เขา ใช้เพื่อจะซื้อขนมก็ได้ ซื้อของเล่นก็ได้และ 10% ก็เขาจะถวายที่โบสถ์ แต่ข้อหนึ่งก็เมื่อเด็ก โตพอแล้วพวกเขาควรรู้จักหาเงินได้ด้วยตัวเองแต่ไม่ใช่เพราะทำสิ่งดังๆที่พวกเขาควรทำอยู่แล้วเช่นจัดที่นอนหรือทำความสะอาดห้องของตน โอเคก็ ลูกของเราก็ตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆก็เราเริ่มสอนว่าเขาต้องเก็บของเล่นของเขาและเขาต้อง ทำความสะอาดห้องของเขาด้วย แต่เมื่อเรา มีงานทำอื่นเช่นตอนนี้ลูก โตแล้ว พอที่จะล้างรถ โอเคก็เมื่อเขาล้างรถเขา ผมจะให้เงิน แก่เขา และมีงานทำอื่น เมื่อเขาจะตัดหญ้าที่สวนเรามีสวนเล็กน้อย ห้องนี้ น่าจะใหญ่กว่าสวนของเราแต่เมื่อเขาตัดหญ้าก็เราจะให้เงินแต่ ไม่เยอะ <laughs> เพราะเราขี้เหนียว แต่เมื่อเรามีลูกเราสมควร จะใช้สิ่งนั้นเพื่อจะสอนลูกอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่เป็นโอกาสที่จะสอนลูก โอเคเรา จะดูอีก3ข้อแล้วจะอธิบายเพิ่ม พวกเขาควรถูกสอนให้รู้จัก ถวายสิบโลดหนึ่งและถวายสัตว์แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เราถือว่า ถ้าเขาให้มากกว่านั้นก็ดี ถ้าเขา ถวายด้วย ใจของเขาแต่สิ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์ก็คือ เมื่อพระเจ้าบังคับหรือ สั่งว่าจะถวาย ก็ ถวายสิบโลก็เป็นจุดเริ่มต้นของงานถวายต่อพระเจ้าและเราอยากจะสอนลูกจะทำเหมือนกัน เพื่อเขาจะเรียนรู้ตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆว่า เงินของเขาเป็นเงินของพระเจ้า และ พวกเขาควรถูกสอนให้รู้จักใช้จ่ายเงินอย่างฉลาดโอเคก็ และผมจะให้ข้อที่4ด้วยพวกเขาควรถูกสอนให้รู้จักประหยัดโอเคประหยัดเงินและเก็บเงินโอเคก็ ข้อที่3ข้อที่4ก็ ใน เมื่อผมให้เงินแก่ลูกก็ผมสอนเขาว่า 10% เขาจะถวาย ที่คริสตจักร และ 40% ก็เขา จะใช้ เพื่อจะซื้อของก็ได้สิ่งที่เขาชอบตามใจเอง โอเค แต่ 50% เขาต้องเก็บไว้ และก่อนเขาจะใช้เงินที่เก็บไว้ก็เขาต้องมาขอเขาต้องมา ปรึกษากับพ่อแม่ โอเคก็และนี่เป็น สำหรับน้องเชอรี่ก็เป็นเรื่องยากมาก โอ้ มันเป็นพ่อกำลังข่มเหงลูกก็ เพราะเขา มองเห็นสิ่งที่สีม่วงก็ สวยมากเขาอยากจะซื้อมาแต่พอบอกว่ามีเงินพอไหม ก็เขาบอกว่ามีเงินใน เหมือนเป็นบัญชีออมทรัพย์เขามีเงินใน ที่เก็บไว้แต่ผมบอกโอเคก็ ต้องเขียน ในหนังสือ ในสมุดต้องเขียนในสมุดและต้องปรึกษากับพ่อ หรือแม่ หลังจากปรึกษาถ้าคุณตัดสินใจว่าอยาก จะซื้อของสีสวยโอเค ก็ ซื้อได้ แต่ต้องรอ เพราะถ้ามีเงินไม่พอที่จะซื้อ ของเล่นหรือสิ่งทั่วไปก็เขาต้องเรียนรู้จะเก็บเงินไว้และจะคิดก่อน โอเคก็ สำหรับลูก ในขณะที่เขากำลังโตขึ้นแล้ว ก็เขาเริ่มเปลี่ยน การใช้เงิน ก็เมื่อก่อนก็เป็นแค่เรามีเงินใน เรามีเงินที่เราเก็บไว้ที่บ้าน และเมื่อเขาเห็นของที่เขาชอบก็เขาอยากจะซื้อมาและตอนนี้เขากำลังคิด เราจะเก็บเงินเท่าไหร่เราจะเก็บเงิน เพื่ออะไร และเขาเห็นว่าโอ้ เขาสามารถจะซื้อหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ มันเป็นมีคุณค่าพอไหม ก็เขากำลังเปลี่ยนความคิดเห็นของเขาแต่น้องเชอรี่กำลังคิดถึงสีมากกว่า คุณค่าจริงๆ <laughs> แต่ก็ เขาสมควรจะรู้จักใช้จ่ายเงินอย่างฉลาดโอเคก็เรา นี่คือทำไมเราบอกว่า 50% เขาต้องเก็บไว้ ถ้าเขามี100บาทก็เขาจะถวาย10บาทเขาจะใช้40บาทเพื่ออะไรก็ได้ ซื้อขนมซื้อของเล่นซื้อ อะไรก็ได้แต่50บาทเขาต้องเก็บไว้ และก่อนใช้นั้นก็ต้องมาปรึกษา และเมื่อเขามาปรึกษาก็เราพยายามจะช่วยเขาคิดถึงคุณค่าของสิ่งที่เขาจะซื้อ มีประโยชน์ไหม เป็นพอและส่วนมากเราให้เขาเขียน ในสมุดจะเก็บ จะมีรายงานสิ่งที่เขาอยากจะซื้อ เพราะอะไร เพราะเราอยากจะให้เขามีประมาณ3สิ่งที่เขากำลังคิดถึง เขากำลังเก็บเงินประหยัดเงินเพื่อจะซื้อของพิเศษ แต่เราอยากจะให้เขามีมากกว่า1สิ่ง2สิ่งประมาณ3สิ่งหรือมากกว่านั้นเพื่อเขาจะเปรียบเทียบและจะเห็นว่า สิ่งที่เขาเพิ่งเห็นเป็นสีสวยเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆไหม และบางครั้ง น้องเชอรี่ก็น่ารักมากแต่ บางครั้งสมองก็ มันเป็น ความคิดเห็นของเขาก็เป็นมันเป็นหมอกก็จะเราจะมองเห็นได้และ ถ้าหายไป ก็เราไป ที่โลตัส และเขาเห็นของที่เขาต้องการมากและผมถามว่าเอาเงินมาพอไหมแต่เขาบอกมีเงินไม่พอแต่ที่บ้านมีถ้าพ่อจะซื้อแทนก็เมื่อเรากลับบ้านก็จะให้กับพ่อจะให้เงินแก่พ่อแต่ผมบอกอ๋อถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีเงิน ก็เขาไม่มีเงินเป็นความรับผิดชอบของเขา อ๋อเขารู้สึกเสียดายแต่เขาบอกว่าโอเคเขาจะ เก็บเงินเพื่อจะซื้อสิ่งของเล่นอะไรก็ได้ เมื่อเรากลับบ้าน เขาลืมแล้ว และเขาพูดถึงสิ่งใหม่ๆและ ผมถามว่าแต่เรื่องที่เราเห็น ในโลตัสก็ยังอยากจะซื้อไหมแต่เขาโอ้ไม่เอาแล้ว <laughs> โอเคนี่คือทำไมเราบังคับลูก จะเก็บเงินและจะปรึกษากับพ่อแม่ทำไมก็ไม่ใช่เพราะพ่อแม่เป็น เขาต้องมาปรึกษากับเราตลอดแต่จะช่วยเขาบังคับตน และจะช่วยเขาบังคับตนในการใช้เงินเพื่อเขาจะรู้จักใช้จ่ายเงิน อย่างฉลาด เพราะถ้าเขาไม่เรียนรู้ในสมัยนี้เมื่อเขาอยู่ที่บ้านก็ในอนาคตก็จะมีคนยินดีจะช่วยเขา จ่ายเงิน มากกว่าจำเป็นมากกว่าสมควร และนี่เป็น ผมลืมเป็นข้อไหน แต่ในสุภาษิตมีข้อที่พูดถึงการแบกภาระเมื่อเรายังเป็นนุ่มอยู่ใช่ไหม ก็ บางคนเขาบอกว่าเขาประยุกต์ใช้ข้อเหล่านี้เพื่อจะสอนว่า เราสมควรจะ ทำเป็นเราสมควรจะติดหนี้กับธนาคารเนาะซื้อที่ดินซื้อรถซื้อสิ่งแพง และเป็นหนี้ เพื่อ จะแบกภาระเมื่อเรายังเป็นนุ่มอยู่ แต่จริงๆแล้วเมื่อเราดูในพระคัมภีร์ก็เราเห็นว่าเราสมควรจะเก็บเงินไว้ เพื่อเราจะเตรียมตัวก่อน ก่อนนั้นเป็นภาระจริงๆมากกว่ามีของเยอะแล้ว ก็เมื่อเรามีของเยอะแล้วแต่เราเป็นหนี้เราไม่ใช่กำลังแบกภาระแต่เรากำลังติดโซ่เป็นทาส ก็เราสมควร จะคิดดีๆเมื่อผมเป็น เมื่อเราอยู่ต่างประเทศก็เราเห็นบางคนที่ เขาไม่ใช่ทำลายชีวิตแต่ เขามีปัญหาในชีวิตของเขาเพราะ เขาไม่ค่อยรู้จัก การใช้เงินอย่างฉลาดเขาไม่รู้จะมีงบ จะตั้งงบประมาณหรือจะคิดโอเคนี่เป็นงบประมาณของเราและเราสมควรจะ เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วเราจะเก็บเงินไว้เราจะ ตามหลักการของเงินในพระคัมภีร์ ก็เพราะเขาไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นก็เขามีปัญหาเยอะ และไม่ใช่เป็นเพราะเขาตั้งใจจะทำผิดจะทำบาปแต่เขาไม่รู้ความรับผิดชอบของเขาเรื่องเงิน แล้ว นี่เป็น สิ่งที่ถ้าเรามีเวลาก็เราจะกลับมาพูดถึงเงินในครอบครัวของเราอีกรอบหนึ่ง แต่สำหรับวันนี้ก็เราถึง 3 ทุ่มแล้ว แต่ ถ้า สิ่งที่ ผมรู้คือถ้าเราคิด ว่าลูกจะเรียนรู้จะใช้เงินอย่างถูกต้องในโรงเรียน ก็คุณไม่รู้เรื่อง และจริงๆแล้วแม้แต่เราซื้อหลักสูตรจากสหรัฐอเมริกาและเป็นสาธิตของ มหาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยคริสเตียน สิ่งที่เขาสอนในเรื่องเงิน ในหลักสูตรนั้นก็ส่วนมากเป็นสิ่งที่ดีแต่บางสิ่งบางอย่างก็เป็นเหมือน ผมคิดว่าไม่มีสมองเลยก็เป็นแค่ตาม วัฒนธรรม ของเขามากกว่าตามพระวจนะของพระองค์ และเราต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะปฏิเสธตลอด แต่ถ้าเราไม่มีเงิน ก็ทำไมเราต้องทำสิ่งแพงมากเพื่อจะตามวัฒนธรรมของเรา ก็เราจะทำลายชีวิตของเราเราจะทำลายชีวิตของลูกกับหลาน เพื่อจะตามวัฒนธรรม ก็นี่เป็นสิ่งที่เป็น อย่างถูกต้องในพระวจนะของพระองค์หรือไม่ก็เราเข้าใจว่าลูกเป็นมรดกแต่เราสมควรจะให้ลูกมีมรดกจากเราด้วย
การใช้เงินนี้พูดถึง สอนเด็กเมื่อเด็กยังไม่มีภาระใช่ไหมครับที่ต้องรับผิดชอบ
ผมคิดว่าเมื่อลูกจะเริ่ม มีงานประจำในบ้านใช่ไหม เช่นเราบอกว่าลูกจะต้อง เรียน ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็เราจะให้ลูกดูแลสัตว์ดูแลหมาดูแลอะไรก็ได้ ก็เราจะให้มีเงิน ทุกเดือน เพื่อจะทำสิ่งที่เขาสิ่งอย่างนั้น ก็ ถ้าเขาเรียนรู้เมื่อไม่มีภาระ ก็เขาจะเริ่มเข้าใจการใช้เงิน ง่ายกว่าและเรื่อยๆไปก็เมื่อเขาเริ่มมีภาระก็เขามีหลักฐานที่จะคิดถึงที่จะใช้ในการใช้เงินตลอด เมื่อมีภาระ สำหรับผมก็เมื่อผมเป็นอายุ18ผมเป็นหนี้สำหรับรถของผมก็ ผมชอบรถคันนั้นแต่ถ้ามีโอกาสจะกลับไป เวลานั้นก็ผมจะไม่ซื้อรถคันนั้นเพราะ ผมเป็นหนี้และ ไม่จำเป็นที่จะมีรถ แต่เป็นสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมต้องการ แต่สำหรับลูกของเราก็เรากำลังสอนลูกจะ กำลังสอนว่าเขาสมควรจะ ก็ใช่ก็ผมคิดว่าเมื่อเราเริ่มให้ลูกมีหน้าที่ พิเศษที่เราจะให้เงินก็เราจะเริ่มสอนลูกในเรื่องเงินนั้น และบางครั้งเราจะบอกลูกว่าก็ ต้องพูดความจริงแต่ ถ้าเราบอกลูกว่าไม่มีเงินหรือมีเงินไม่พอสำหรับ ทำกิจกรรมต่างๆซื้อของต่างๆก็ เราจะอธิบายว่า เรามีเงิน แต่เรามีเงินไม่พอเพราะ ในงบประมาณของเราเราต้อง จ่ายค่าไฟฟ้า ค่าเช่าหรือค่าอย่างอื่นก็เราอาจจะมีรายได้ พอที่จะดูแลหน้าที่ของเราแต่มีเงินเหลือไม่พอ โอเคก็ นั่นจะช่วยลูกเข้าใจว่าโอเคงบประมาณเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราบอกว่าโอเคเรามีเงินที่เราเก็บไว้เพื่อจะทำสิ่งสนุก โอเคจะไปกินไอศกรีมหรือจะไปทำกิจกรรมต่างๆก็ลูกจะเห็นว่างบประมาณไม่ เมื่อเราบอกว่าเรามีงบก็ไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ดี แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเรา ทำตามความรับผิดชอบของเราและ ดูแลครอบครัวและทำสนุกสนานก็ได้